เริ่มสมมติเปิดกล้องพูดยังไง
พื้นฐานก่อนที่เราจะ ดึงข้อได้
ครับผมบิลลี่ SSD
เออเอานี้เป็น ดี ตามดูดูไอ้สัตว์มึงดู
คุณกำลังพบกับบาร์สวนสมเด็จที่พวกผมเล่นกันทุกวันนะครับ
มึงไอ้วอนพากูถึงหัวโละ
เราถ่าย
คิดไม่ออกคิดไม่ออก
ไม่ใจพูดอะไรอ่ะ ไม่ไงเอาแค่นี้อ่ะ
มึงพูดอะไร มึงพูดอะไร สวัสดีครับ
ชอบ
วันนี้มาพบกับพวกเราบาร์ SSD นะครับบาร์หรือบาร์สวนสมเด็จนะครับ
สโลแกนแล้ว
วันนี้ ผมจะมาสอนเกี่ยวกับท่า pull up ครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือดึงข้อครับ
ยังรายงานหน้าห้องหรือเปล่าวะเนี่ย
ถ้าดึงข้อนี่ถ้าเราดึงจนชำนาญ มันจะสามารถเป็นท่าที่เสริมให้ร่างกายเราแข็งแรงได้ในระดับหนึ่งครับ แล้วก่อนที่เราจะไปดึงข้อได้ครับผมจะสอน ท่าที่มัน ปูพื้นฐานทำให้เรา ดึงข้อได้ครับ
สอง
เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะ มาสอนท่าที่ปูพื้นฐานไปจนกว่า จะดึงข้อได้ครับว่าต้องทำท่าอะไรมั่ง ถึงจะดึงข้อได้ครับ 5 ที 5 ที
อ่ะ
ท่านี้คือชื่อท่าคือ Australian Pull Up ครับหรือท่า ง่ายๆแล้วภาษาไทยดึงข้อต่ำครับ โอเคท่านี้ครับทำลำตัวให้ตรงครับ ตัวเฉียง45 องศาครับ แขนตึง แล้วก็ระหว่างจับให้ กว้างกว่าไหล่ กว้างกว่าไหล่นึงครับ ดึงขึ้นไปดึงให้เขาดู ตอนดึงครับ ให้ดึง ขึ้นไปอย่างนี้ โฟกัสเพราะว่าต้องใช้ไหล่หลังแล้วก็สะบัก
ชี้ที่อันนี้
ต้องใช้ไหล่หลังแล้วก็สะบักครับสำหรับคนที่ยังดึงข้อไม่ได้เนี่ยต้องเสริมกล้ามเนื้อตรงนี้ก่อนทำให้กล้ามเนื้อหลังแข็งแรงในระดับหนึ่งก่อนครับแล้วถึงจะดึงข้อได้แล้วตอนดึง ต้องทำให้ เนี่ยศอกเนี่ยมันกางออกมาครับตอนดึงขึ้นไป ดึงให้เขาดู5 ที ไม่ต้องเร็วมาก3 4 5ครับ ต่อไปนะครับ ท่าที่2ครับ เป็นท่า โฮพูครับหรือเรียกอย่างหนึ่งภาษาไทยเขาเรียกว่าแบบดึงข้อค้างไว้ครับ มันจะช่วย เสริมตรงนี้เราให้ทำให้กล้ามเนื้อเราชินกับการเกร็งจะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นมาในระดับหนึ่งจะทำให้เราชินกับการเกร็งเวลาเราดึงข้อขึ้นมาอย่างนี้ มันก็จะเกร็งให้เราฝึกเกร็งไว้ก่อนครับสำหรับคนที่ยังดึงข้อไม่ได้ครับ ค้างไว้ ไม่ไหว นี่ครับ เก่งไว้ครับ ฝึกให้มันชิน ทำอย่างนี้ วันละ10เซตครับ ทำก็คือ10ครั้งครั้งหนึ่งทำ5วินาทีแล้วพอครบ5วินาทีปุ๊บ ให้ปล่อยลงมาช้าๆ อย่างนี้ครับ เข้าไป ไป ครับ การพิงตรงนี้ ใช่แล้วหลังแขนต้องแข็งแรงด้วย แล้วท่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะ สอนเกี่ยวกับทำให้หลังแขนแข็งแรง ต่อไปนะครับผมจะ สอนเกี่ยวกับทำให้ หลังแขนเราเนี่ยแข็งแรงครับเพราะเวลาเราดึงข้อขึ้นไปเนี่ยเวลาเราฝึก โฮพูเนี่ยดึงข้อค้างไว้เนี่ยตอนมันค้างไว้ เราต้องใช้หลังแขนครับกล้ามเนื้อตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าต้องทำยังไงไม่ให้หลังแขนแข็งแรงครับ จะทำให้หลังแขนแข็งแรงนั้นต้อง ง่ายๆนะครับ push up ครับหรือว่าดันพื้นนะครับหรือวิดพื้นแล้วจะมีอีกท่าหนึ่งก็คือ dip ครับหรือยุบข้อแต่ว่าก่อนที่เราจะไปยุบข้อเนี่ยหลังแขนเราต้องแข็งแรงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือเราต้องวิดพื้นให้ ชำนาญก่อนใน ระยะหนึ่งครับ โอเคยกเข้ามา
ร่มใครเนี่ย
กางมือกางมือ
ร่มพี่ปะ
จะวิดพื้นแล้วให้กางมือออก เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยมันจะได้ ไปลงที่ปลายนิ้วด้วยมันจะได้ไม่ต้อง
ซื้อทำไมวะเนี่ย 150เนี่ย
ลงที่ข้อมืออย่างเดียวอันนี้ผมก็ดูเข้ามาอีกทีครับ
ก็ใช้ได้นี่หว่า มาสอน
โอเค นี่ลงไป ค้างไว้เนี่ยประมาณนี้ก็ได้ ให้อยู่ประมาณนี้ แล้วดันขึ้นมาครับ ถ้าแรกๆใครที่ยังดันพื้นไม่คล่องให้ทำ5 ถึง 8 ที10เซตครับ แล้วสำหรับใครที่ เริ่มฟิตแล้วเริ่มชำนาญแล้วก็ทำ10 ถึง 15 ทีครับวันละ10เซตครับ ถ้าช่วงแรกๆก็8เซตครับ แต่ห้ามวิดอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อย่างนี้ห้ามไม่ได้นะห้ามทำ ครับต่อไปนะครับเป็นท่า ยุบข้อครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า dip ท่านี้เป็นท่าที่ ทำต่อจาก ที่เราวิดพื้นจนหลังแขนแข็งแรงขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งครับ เราก็มาฝึกท่านี้ต่อ แรกๆครับใครที่ยังไม่เคยลองทำท่านี้ให้ทำให้ผ่านสัก3ทีหรือไม่ก็5ทีครับ ทำ5 ถึง 8เซตครับ ขึ้นไป ค้างไว้นี่ครับนี่คือ หลังแขนครับไทเซ็ป ต้อง ฝึกท่านี้ครับทำให้หลังแขนเนี่ย มันแข็งแรง ยุบลงไป แล้วยุบมาให้อยู่ใน ยุบค้าง อยู่ในระดับหนึ่งครับ อยู่ในประมาณระดับนี้ ใครที่ทำช่วงแรกให้ทำ ผ่านให้ได้3ทีครับ แล้วก็ถ้าเริ่ม คล่องแล้วก็ให้ทำ10ทีขึ้นไปครับ ทำ5-8 เซตครับ
แต่ขอแบบกว้างอีกที
นี่
ทำให้เจมส์ทำแบบกว้างอีกที
ว่ามันจะไหวพี่
ไม่แบบเมื่อกี้แต่พี่จะถอยออกมาลอง dip เลย dip เลย
ให้เจ็บเอวเลยไม่น่าเอี้ยวเลย
ไหวไหม
เอี้ยวทีปวดเลย